พระน้องรักรวมอุทร เจ้า ผู้เป็นเอกโหราจารย์ เมื่ อรัตติการพี่สุบินนิมิต ผิดประหลาด พี่ฝันว่ามีแรงขาวผ่องพิลาศล้ำสำลี สำแดงฤทธิ์ดังราชสี โบยบินมาเบื้องบูรพาทิศ แล้วมีแรงดำกระทำฤทธิ์ มาแต่ทิศ ประจิมสถาน ทั้งสองปักสิน บินเข้ายุทธนาการ กันกลางฟ้า แรงขาวนั้นกลั่นกล้า ฆ่า แรงดำตาย พอตกถึงดิน ร่างก็กลับกลายเป็นอสุรี อีกเรื่องหนึ่ง ที่นี้ นิมิตว่า นั่งถือกะลา สีคลาคล่ำใส่ น้ำมันยาง ประกอบด้วยไส้ ใส่วางไว้ ในหัตถ์ มีอีหญิงหนึ่งร่างสารพัด จักกาลี ที่ในมือถืออัคคี วิ่งมาจี้ จุด ไฟ ก็ไล่ลุด ลุกลามหือจนมือไหม้ พี่ประหลาดจิตคิดสงสัย นอนไม่หลับ เจ้าเป็นโหรชั้นครู รู้ตำรับตำราเลิศ จงช่วยทำนายทายทีเถิดพ่อน้องชาย ว่าฝันดี ของพี่นี้หมายว่าอย่างไร
เมื่อเอ่ยเอ่ย เมื่อนั้น พี่เอ๋ เพกเอ๋ยผู้มี อัจฉาส ย เอ่ยพี่เคราะห์ตามความฝัน เอ่ย ก็พรันใจ ทอด ถอนเอ่ยหฤทัยเอ่ยคำหนึ่งคิด เสียดายพี่พบ เอ่ย กุมพัน แสน สนุก ดังสวรรค์ ชั้นดุสิต จะแหลกลานด้วยหมู่ เอ่ย ปัจจามิตร อัน มา แต่ทิศเหนือ
ว่ากระไร พระศรี อนุชา สุดสายใจ ตำราบ่งบอกอย่างไร ในเรื่องดี จงเร่งทำนายทายให้พี่ สิ้นกังขา
ขอพระบารมีคุ้มเกษาข้าพระบาท พระสุบินนิมิตของพระเชษฐาธิราชบอกลางร้ายไม่สถาวร อันกลาในพระกรได้แก่กรุงลงกา อุปมาสายชนวนไส้ ได้แก่พระองค์ น้ำมันยางได้แก่พระญาติวงศ์ทั้งน้อยใหญ่ ความร้อนเริงพิษเพลิงไหม้ ได้แก่ นางสีดา หญิงที่วิ่งมาจุดไฟ ได้แก่สัมมนขากาลีร้าย ส่วนแรงดำคำทำนายหมายเจาะจงคือองค์พระเจ้าพี่ แรงขาวราวสำลีคือพระรามตามมารบ ขอพระองค์ดำรงภพโปรดทรงยับยั้งช่างพระหฤทัย พระสุบินนิมิตลางบอกเหตุเป็นเพศภัยควรระวัยระวัง
ได้ ทรงฟัง พระอนุชาพยากรณ์ นึกเคืองขัด สะบัดคอน ระคายหู ชะระดี แม้นกูล่วงรู้ กูไม่เล่า แล้วหักใจ ว่า นี่แน่เจ้า โหราจารย์ เมื่อจะมีเหตุเป็นเพศพานดังทำนาย จะมีวิธีเสี่ยงสะเดาะเคราะห์ให้หายอย่างไรเล่า จงบอกพี่เถิดนะเจ้า จะได้เข้าใจ
ขอพระองค์ผู้ทรงชัยได้โปรดเกล้า การจะแก้ไขให้เรื่องร้ายดังนั้นเล่า กลับเป็นดี มีทางเดียวคือขอให้พระองค์ทรงนารีองค์สีดา กลับคืนไปให้พระรามาผู้สามี
แม่ไอ้พิเภก ไอ้กาลี กล่าวกะล่อน แกล้งกลับกลอกยอกย้อนหลอนหลอกกู ไอ้ทรลักษ์อักกตัญญู ดูถูกพี่ ยกเอาเจ้ารามพรามชีดีกว่าพงคม เฮ้ยกูนี่เท้าทศกัณฐ์เนื้อนอ บรมพรหม ใคร วะจะกล้ามาล้างมาล้มบัลลังก์เล่น มึงมันทุจริตผิดเช่นเป็นน้องชาย ถึงแม้นความฝันมันจะเลวจะร้ายในเรื่องราว ก็มึงจะทายเปลี่ยนแปลงให้กู เป็นแรงขาวไม่ได้หรือ ช่างเสียแรงที่กูนี่หาลือถือปรึกษา ไอ้โง่เง่าไปเผาตำราเสียเถิดไป เมื่อมึงเห็นเจ้ารามมีฤทธิ์ที่ไกลไปกว่ากู ไอ้จันไรมึงไม่ต้องอยู่ ในหมู่มาร
ช้าก่อนพระบรมเชษฐามหายศ ขอพระองค์ทรงเงือดงดโทษประหาร ด้วยสมเด็จพระบรมชนกนาถเคยพระราชทานดำรัสสั่ง ว่าพิเภกนี้ไร้กำลังและอิทธิฤทธิ์ แม้นประมาทพลาดผิดควรจะอภัย การเพียงนี้จึงมิควรให้ถึงวายชีวา
มึงจงสิ้นไอศูนย์ทรัพย์สมบัติ พรากพลัดเมียลูกเอ๋ยและทาสาเอ๋ย ออกไปให้พ้น เมืองลงกาเอ๋ยขาดสิ้นพงษาไม่อะไรเอ่ย